สาม ลักษณะตาทางการแพทย์อายุรเวชครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอเจก็จะมาเล่าในเรื่องของการตรวจตานะครับ ซึ่งในทางการแพทย์อายุรเวชเนี่ยจะมีตาเนี่ยอยู่ สาม ลักษณะใหญ่ๆนะครับเขาจะว่าเรียกว่าเป็นปักจิตนะครับ หรือว่าเป็นธาตุเจ้าเรือนในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะดูว่าลักษณะของคนแบบนี้ เป็นธาตุอะไรนะครับ ลักษณะของตาแบบนี้เป็นธาตุอะไรนะครับ อันดับแรกนะในเรื่องของตาที่เป็นกระผะนะครับ ตาที่เป็นกระผะเนี่ยจะเป็นดวงตาที่ขนาดใหญ่นะครับ มีขนตา มีลักษณะสวยงาม แล้วก็ดูตาแล้วมันรู้สึกชุ่มชื่นนะครับ มีขนตายาวแล้วก็หนานะครับ เปลือกตาหนักนะครับ ลักษณะของตาจะไม่มีชีวิตชีวา แล้วก็รู้สึกง่วงนอนนะครับ ตาก็จะใหญ่กว่าคนธาตุอื่นๆนะครับ อันนี้คือลักษณะตาของกระผะนะครับ ต่อมาอันที่สองลักษณะของตาที่เป็นปิตตะนะ ตาที่เป็นปิตตะเนี่ยในทางอายุรเวชเนี่ยเขาจะบอกว่า ตาเนี่ยได้รับพลังงานจากธาตุไฟนะ ความร้อนอะไรก็จะออกตาเป็นหลักนะครับ โดย ตาที่เป็นปิตตะเนี่ยก็จะมีลักษณะของการแพ้แสงง่ายด้วยนะครับ ตาขนาดตาเนี่ยจะเป็นขนาดกลางๆนะครับ จะอาจจะมีแสบตาคันตาง่ายแพ้แสงได้นะครับ ขนตาก็จะกลางๆนะลักษณะก็จะกลางๆหมดเลยนะครับ อันดับที่สามนะครับก็คือในเรื่องของวาตะนะครับ ตาที่เป็นลักษณะของคนธาตุลมนะครับ ทางการแพทย์อายุรเวชก็จะบอกว่าเป็นตาที่มีขนาดเรียวเล็กนะ แล้วก็มีขนตาน้อยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการตรวจตานะครับ แต่จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้จะเรียกว่าศาสตร์ที่เรียกว่า iridology นะครับ ก็จะเป็นการตรวจดูการสะท้อนของดวงตานะ ถ้ามีจุดดำขึ้นมีการเปลี่ยนสีหรือว่ามีอะไรต่างๆขึ้นเกิดขึ้นบนตาเนี่ย เขาจะ วินิจฉัยสะท้อนย้อนกลับไปในแต่ละอวัยวะนะครับ ไปในแต่ละส่วนของร่างกายนะครับ อย่างเช่นตามรูปที่ขึ้นนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของการตรวจตาทางการแพทย์อายุรเวชนะครับ หลักๆก็มีสามอย่างนะครับกับหนึ่ง แผนภาพนะครับ ก็คือเรื่องของแผนภาพสะท้อนจากดวงตาไปอวัยวะต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมหมอเจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ